ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผมสองฝั่งโขง ชาแนล นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเที่ยวเนาะ ภูเขาพระนครคีรี หรือว่า ภาษาชาวบ้านทั่วไปก็เรียกกันว่าเขาวังเพชรบุรีนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วขึ้นรถรางเนาะ ถ้าใคร ไม่อยากเดินนะครับ ก็มาขึ้นรถรางที่ตรงนี้ได้เนาะ ก็จะมีบริการ ขึ้นรถรางให้ตรงจุดนี้ ค่าบริการก็ แปดสิบ บาท รวมทั้งบัตรเข้า ชมสถานที่ด้วยเนาะ ขึ้นไปก็จะมีรถราง รอรับบริการอยู่ตรงจุดจุดนี้เนาะ ก็จะมีพนักงานดูแลเก็บตั๋ว เก็บบัตรผ่าน ที่จะขึ้นรถรางอยู่ตรงนี้นะครับ
อ้าวได้อีกคนหนึ่งเหรอ
สำหรับรถรางนี้
อ๋อจบแล้วใช่ไหม
จำกัดคนขึ้นได้ ประมาณยี่สิบ
โอเคเดี๋ยวตามไปรออยู่ข้างบน
คนเนาะจะมี สี่แถวของที่นั่งเนาะ ที่นั่งละ แถวละห้าคนเนาะ ผมดูแล้วก็คือ ห้า สี่ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ คนนะครับ ถ้าเรามาชมเนาะ อยากนั่งรถรางขึ้นไปก็แวะมาขึ้นตรงนี้ หรือว่าจะเดินขึ้นไปด้านบน ตามธรรมชาติชมธรรมชาตินั้นก็ ก็ได้อีกช่องทางหนึ่งเนาะ นี่คือรถรางครับที่กำลังลงมา รถรางนี้จะมี สองคันเนาะ เท่าที่ผมเห็นก็คือสองคัน จะมีขึ้นลงสวนทางกันได้นะครับ ตรงจุดจุดนี้ เนี่ยครับ ลงมาแล้วครับ
เหมือนเรือ
ส่วนรถรางที่ขึ้นตรงจุดนี้ก็จะได้ชมบรรยากาศไปอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ และอย่างก็เป็นการประหยัดกำลังขา <laughs> พูดง่ายๆก็สำหรับคนที่ขี้เกียจเดิน <laughs> ขึ้นตรงจุดนี้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าสบายใช่ไหมครับ ถ้าไปเดินก็จะไม่ขานิดนึง แต่ถ้าไปเดินนะผมว่านะช่องทางที่เขาเดินขึ้นไปก็คิดว่าน่าจะเป็นการที่แบบว่าชมธรรมชาติสองฝั่งฟากทาง อ่าที่จะ ได้ขึ้นไปบน ยอดเขาวังนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งแต่บังเอิญบังเอิญวันนั้น <laughs> อากาศมันร้อน เออก็เลยแบบ พอมันสายแล้วก็เลยอยากอ่ายังไม่อยากเดินเนาะก็เลยขอขึ้นรถรางก็แล้วกัน <laughs> รถรางจะมีสองคันเนาะเนี่ยจะมีรถขาอ่าขึ้นและลงอยู่อย่างนี้ตลอดเนาะ ก็จำนวนคนขึ้นลงก็เท่ากันครับ ก็ไม่เกินยี่สิบคนเนาะ ตรงจุดนี้จะมีเจ้าหน้าที่สองคนนะครับ คอย เอ่อ ดูแล คอยแนะนำอยู่ข้างบนเนาะ ถามว่าเร็วไหมรถราง ก็จากที่นั่งดูก็ตอนแรกๆก็ช้าอยู่นิดนึงนะครับ พอสวนทางกับคันเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่าจะเร็วขึ้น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  <laughs> ก็ได้มองชมบรรยากาศรอบๆไปด้วยเนาะ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง ที่สำคัญก็คือว่าสบาย <laughs> ไม่ต้องเหนื่อย <laughs> ตรงจุดนี้ผมคิดว่าหลายคนก็อยากจะนั่งแหละครับ เพราะว่าไม่ต้องเหนื่อย ขึ้นปุ๊บก็ไปถึงบนยอด อ่า เขาวังเลยเนาะ เดี๋ยวได้เดินชมเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาชมดูเนาะว่าด้านบนยอด อ่า ฝั่งบนยอดเขาวังจะมีอะไรให้เราได้ชมเนาะ อ่า มาถึงจุดนี้แล้วครับ บรรยากาศ อ่า ที่บนยอดเขาวังนี่มีความสวยงามร่มรื่นนะครับ แต่บังเอิญวันนั้นน่ะแดดมันร้อนนิดนึงนะครับ เพราะเป็นช่วงที่สาย สายมากแล้วเนาะที่ผมไปเนาะ ก็ประมาณน่าจะเที่ยงหรือบ่ายผมจำไม่ได้ อยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ แต่บรรยากาศยังดูแบบสวยงามนะครับ มีต้นลีลาวดีหรือว่าลั่นทมของเรานี่แหละ เยอะมาก ตรงจุดจุดนี้จะเป็นทางเข้าเนาะ ทางเดินที่จะเข้าไป เอ่อ ขึ้นไปด้านบนของยอดเขาวังเนาะ ก่อนจะขึ้นไปก็จะมีสระน้ำเล็กๆให้ชมตรงนี้เนาะ ผมก็เลยอดแวะชมไม่ได้ว่าตรงสระน้ำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเนาะ ที่สำคัญคือต้องมีปลาแน่นอน <laughs> เออ ถ้าไม่มีปลาจะมีอะไรเนาะสระน้ำ เออ ตรงจุดจุดนี้นะครับ มีปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟที่สวยงามเนาะ มีตัวสีขาว สีทอง สีแดงเนาะ สีส้ม สวยงามสดใสมากเนาะ แล้วก็เดินต่อมาอีกนิดนึง ค่อยๆเดินมาอย่างช้าๆเนาะ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่าเดินไปชมไปนะครับ ชมต้นของลีลาวดีนะครับ กับความสวยงามเนาะ ช่วงนี้ดอกไม่ออกนะครับ เป็นช่วง น่าจะเป็นช่วงฤดูแล้งเนาะ คิดว่าดอกเขายังไม่ออก รอบๆเนี่ยจะถ้าออกดอก ผมคิดว่าน่าจะสวยงามมากๆเลยละครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมด้านบนนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ เพราะว่าที่บนยอดเขาวังนี้จะมีขึ้นเป็นระดับเป็นชั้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 นขึ้นไปเนาะ ขึ้นมันขึ้นบันไดไปก็ชมไป ผมว่ามีความสวยงามมากขึ้นไปแล้ว เป็น เป็นครั้งแรกของผมที่ผมได้มาเขาวังเนาะ ผมว่ามีความสวยงามและมีความที่แบบว่าคลาสสิกเก่าแก่ อ่า ยังบอกไม่ถูกนะครับ ที่น่า ที่นี่น่าจะมีประวัติที่ยาวนานนะครับ สำหรับยอดเขาวัง หรือว่าพระนครคีรีของจังหวัดเพชรบุรีของเราเนาะ ด้านบนนี่มีความสวยงามที่แบบว่าคือถ้าเรามาก็จะเห็นดอกเฟื่องฟ้า นะครับ และ ดอกลีลาวดีแล้วมีจุด อ่าถ้าคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับผมว่าเหมาะมากเลยครับ จุดนี้เป็นจุดที่แบบว่าถ่ายรูป location ที่แบบสวยงามเนาะ อ่าเนี่ย location ที่มองแล้วแบบคือความสวยงามถ่ายรูปนี่แบบคือแบบโอ้โหแบบสุดยอดของ ของภาพแน่ๆเลยครับผมว่าเนาะถ้าใครมามีโอกาสก็แวะมานะครับ ที่ยอดเขาวังเนาะ ด้านบนจะเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะผมก็ได้แวะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ด้านบนแต่แต่คือเสียดายนะครับเสียดายที่แบบว่าเขาไม่ได้ให้ถ่ายภาพบันทึกวิดีโอนะครับให้เข้าชมเนาะ ก่อนเข้าชมก็เขาจะให้ถอดอ่ารองเท้าใส่ถุงแล้วก็หิ้วชมเพราะด้านในของ อ่าพิพิธภัณฑ์จะมี เป็น โต๊ะ อ่า เขาที่ที่ท่านเสวยเนาะพระกยาหารและพระพระอาหารเนาะแล้ว จะเป็นพวก ที่นอน ต้อนรับพระอาคันตุกะนะครับอันนี้ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนิดนึงเนาะ มีความสวยงามมากๆมีของเก่าแก่ที่เข้าชมเนาะใครไปก็อย่าลืมแวะเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์นะครับแต่นี้เราบันทึกภาพมาไม่ได้เนาะ ก็เอามาฝากแค่ตรงรอบๆด้านนอกนะครับ แล้วผมจะจบคำบรรยายไว้เท่าเพียงเท่านี้นะครับขอให้ ผู้ชมได้ชมภาพทิวทัศน์สวยงาม กับให้ภาพบรรยายแทนเป็น คำพูดของผมนะครับเรามารับชมกันนะครับเพื่อนๆทุกๆคน